สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐวรรณ หนูนุช ชื่อเล่นชื่อเงินค่ะ จบจากแผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ เหตุผลที่อยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาประถมวัย คือจุดเริ่มต้นของดิฉัน ได้เริ่มต้นจากการเล่นเป็นครูกับน้องๆแถวบ้านค่ะ โดยดิฉันรับบทบาทสมมุติเป็นคุณครู และน้องๆ รับบทบาทสมมุติเป็นนักเรียนค่ะ ดิฉันได้สอนน้องๆ วาดรูปทำกิจกรรมต่างๆ สิ่งที่ดิฉันได้กลับคืนมาจากน้องๆ คือ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะทำให้ดิฉันได้ค้นพบตัวเองว่า ดิฉันนั้นชอบอยู่กับเด็ก และอยากที่จะเป็นคุณครูปฐมวัยค่ะ คุณสมบัติของดิฉันคือ รักเด็ก เอาใจใส่เด็กค่ะ มีความเมตตากรุณา ดูแลเด็กได้ ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเด็กได้ มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา รู้หน้าที่ เป็นแกนนำสันทนาการค่ะ มีทักษะพิเศษทางด้านกีฬาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ส่ายเอวแรงๆยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ส่ายเอวแรงๆแล้วเราหมุนไปรอบตัว และเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ส่ายเอวแรงๆกำมือไว้ส่ายเอวแรงๆ